อาหารนันจะอุตุขานันจะภิกขุคณนาจะภิกขุนีนะโมวาโทจาติตถะปุริเมสุจตุสุกิเท ตถะปุริเมสุกิเจสุปฏิปกิจจังอิธานิสุริยาโลกัสสะอธิตายะนัตถิอปรานิตินิภิกขุนังวัตตังจนันเตหิอารามิเกหิปิภิกขุหิปิกตานิปรินิติตานิโหนติ ฉันทาหารณปาริสุทธิอาหารนานิสมถานิติตัง อุทิถังโขอายัสสมันโตนิทานังอุทิฏฐาจตารโรปาราชิกาธัมมาอุทิฏฐาเตระสะสังฆาทิเสสาธัมมาอุทิฏฐาทเวอนิยตาธัมมาอุทิฏฐาติงสนิสกิยาปาจิตติยาธัมมาอุทิฏฐาทเวนวุติปาจิตติยาธัมมาอุทิฏฐาจตารโรปาติเทสนิยาธัมมาอุทิฏฐาปัญจสัตตติเสกิยาธัมมาอุทิฏฐาสัตตาธิกรณสมถาธัมมาเอตกันตัสสะภะคะวะโตสุตตาคตังสุตตปริยาปันนังอนวัตมาสังอุเทสังอาคัจจติตัทธะสัพเพเหวะสมัคเคหิสัมโมทมาเนหิอวิวัตมาเนหิสิกขิตพันติภิกขุปาติโมกขังนิติตัง